ค่ะ
เริ่มกันด้วยประเด็น current นะครับที่กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็อยากฟังเสียงจากเจ้าตัวคู่กรณีมากๆ
อืม ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ออกมาเปิดเผยนะครับสำหรับกรณีเตียงหักรักร้าวนะครับล่าสุดของคู่นะครับของคุณอ่ำอมรินทร์แล้วก็สาวจอยอัจฉริยานั่นเองนะครับงานนี้เจ้าตัวยังไม่ออกมาพูดแต่ว่าเพื่อนซีสิครับ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อืม
คนสนิทนะครับอย่างพี่เจเจตรินนะครับก็ออกมาเผยถึงความรู้สึกในเรื่องนี้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยก็รู้สึกตกใจ
ค่ะ
เพราะว่าทราบข่าวเนี่ยพร้อม
อืม
ๆ กับเราๆนี่แหละ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
นะครับแต่ที่เป็นห่วงมากๆก็คือหลานสาวนั่นเองครับ
ค่ะ
เรียกว่าร้อนไปถึงคนบ้านใกล้เรือนเคียงกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องยกให้กับคนนี้แหละครับพี่เจเจตรินนะครับ
อืม
ในฐานะเพื่อนซีนะครับ ต้องออกมาพูดถึงกรณีประเด็นเตียงหักรักร้าวนะครับของคู่รักอ่ำ-จอยนะครับหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยคบหาดูใจกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช้ชีวิตครอบครัวมามากกว่า สิบสอง ปีนะครับล่าสุดก็มีข่าวนะครับว่าได้เซ็นใบหย่าแยกทางกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
เก้า เดือน
โอ้โฮนานพอสมควร
โอ้โหทิ้งช่วงมานานแล้วนะครับงานนี้พี่เจของเรานะครับก็
ค่ะ
บอกว่าทราบข่าวเรื่องของการหย่าเนี่ยพร้อมๆกับสื่อมวลชนเลย
อืม
นะครับถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจะรับรู้เรื่องที่ทั้งคู่เนี่ยมีการทะเลาะเบาะแว้งกันมาบ้าง มีการระหองระแหงบ้างนะครับ
ค่ะ
ส่วนตัวเนี่ยไม่ค่อยสบายใจกับเรื่องนี้นะครับ และที่สำคัญก็กำลังเป็นห่วงความรู้สึกของหลานสาวคนสวยนะครับ
อืม
อย่างน้องแอลลี่ด้วยนะครับ
ค่ะ
แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ เหตุผลที่อ่ำแล้วก็จอยเนี่ยเลือกทางออกแบบนี้เนี่ยแปลว่าทั้งคู่น่าจะตัดสินใจมาดีแล้วนะครับพร้อมยืนยันให้เพื่อนด้วยว่างานนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องของมือที่สามอย่างแน่นอน
อืม
ไปฟังเสียงพี่เจกันครับ
ค่ะ
คุยกันก่อนหน้านี้ คุยก่อนหน้านี้ก็ต้องยอมรับผมก็ไม่ได้โกหกว่าไม่รู้เรื่องนี้เลยไม่ใช่หรอก แต่ก็รู้ว่าเขาระหองระแหงกัน แล้วก็มีปัญหาอะไรกันเงี้ยแล้วก็สุดท้ายก็หย่ากันนะฮะก็ทราบอยู่สำหรับผมเองก็ไม่สบายใจอยู่แล้ว ก็ต้องเสียใจที่คู่ทั้งเป็นเพื่อนทั้งคู่แอลลี่ก็เป็นหลานรักด้วย แล้วก็เป็นครอบครัวที่แยกทางกัน ผลออกมาเป็นแบบนี้แสดงว่าทั้งอ่ำทั้งจอยเองก็คงได้ตัดสินใจแล้วคุยกันแล้ว คงคุยกันด้วยมีเหตุผล เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นคนที่ เวลาเวลาคุยมีปัญหาอะไรเท่าที่รู้จักเนี่ยเป็นคนที่มีเหตุผล สิ่งที่เราทำได้ก็คือให้กำลังใจก็ส่งคุยกันกับอ่ำแบบส่งส่งทาง Facebook ทาง message กันกับเพื่อนคนอื่นด้วยก็ ก็ให้กำลังใจ หรือว่ากับจอยเองก็จอยนี่ก็เพิ่งเจอเมื่อวานก็ ไปเจอกับอลี่กับปิ่นกับครอบครัวอะไรเงี้ยก็ก็ไม่คุยกันเรื่องนี้อะไรเงี้ยแต่ก็แค่ถามเป็นไงบ้างสบายดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ไม่ก็ได้แต่ว่าเอาเถอะชีวิตมันก็เดินผ่านไปผมเองก็ไม่ได้ perfect ชีวิตมันก็มีเคยมีปัญหามันก็ฉะนั้นมันก็ผมว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่จะรักษาตรงนี้ได้ก็ เรื่องของเวลา
ไม่ใช่เรื่องมือที่สาม
no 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 อันนี้ผมผมไม่ไม่คิดว่าไม่